เทตรงนี้ก็มีผลนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆค่อยๆเท
นี่คือมันคล้ายกัน drip นะครับป๋อง
ใช่ใช่ผมใช้เทคนิคการ drip ตัวนี้เป็น butter wash ครับ
เดี๋ยว เนยเหรอ
ใช่ครับถ้าเป็นค็อกเทลเนาะเขาจะละลายเนยครับแล้วเขาจะใส่ไว้ในตัว
ครับ
bourbon เสร็จปุ๊บเอาไปแช่แข็งแล้วเราจะได้
ครับ
texture ของความเป็น creamy
นี่คือกรองอีกทีนะ
ใช่ใช่ครับ อันนี้อันหนึ่งอันนี้เอาเทคนิคของกาแฟมาผสมกับบาร์เทนเดอร์
นี่ระบบการต้มแบบนี้เรียกว่าอะไรครับ
ตัวนี้เป็นตัวไซฟอนครับแต่ว่าแทนปกติเขาต้มกาแฟอันนี้ผมเอามาต้มเหล้าครับตัวนี้คือ
ไซฟอนนะ
wine decanter ครับ
อ๋อนี่คือไวน์เหรอครับ
ใช่ครับเอาทุกอย่างที่มันเป็นศาสตร์ของบาร์เทนเดอร์กับบาริสต้าเนี่ยเอามารวมกัน
โอ้โห อ๋อนี่หมายความว่าเครื่องดื่มตัวนี้เนี่ยมีไวน์ผสมด้วย
อืม
ใช่ครับมีเทคนิคของการทำไวน์ผสมด้วยแต่ตัวนี้คือจินครับจินที่เราไป infuse กับตัวกับเมล็ดกาแฟ
โอ้ โห
มาไปใหญ่แล้วอะ
ครับ
แล้วนี่คือทำอะไรครับ
เอาอันนี้คือ aroma set เป็นตัว orange set เราอยากได้ citrus oil ตรงขอบแก้วครับ